สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะ
ค่ะ
ดิฉัน เอ็ม ซี เปียวค่ะ
และดิฉัน เอ็ม ซี หมวยค่ะ
ค่ะ เราสองคนนะคะ แล้วก็ทีมงานจากไทยเบเวอเรจจำกัดค่ะ ขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ เข้าสู่กับงานช้างกรีนปาร์ตี้ เบียร์ช้างขายดีมีกำไร ก้าวไปด้วยกันก้าวไปให้ไกลกับไทยเบฟค่ะวันนี้นะคะพวกเราค่ะ
ก้าวไปด้วยกันก้าวไปได้ไกลกับไทยเบฟค่ะ
ทีมงานจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดค่ะ เราได้จัดงานนี้นะคะ ขึ้นขอบคุณลูกค้าค่ะน้องหมวยคะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าทุกท่านนะคะทำให้ยอดขายของเครื่องดื่มตาช้างของเราค่ะ ขึ้นเป็นที่หนึ่งในระดับประเทศไทยกันเลยทีเดียว
สุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะพวกเราค่ะจึงจัดงานเลี้ยงนี้นะคะเพื่อขอบคุณลูกค้าและที่สำคัญค่ะจะสังเกตได้ว่าวันนี้บรรยากาศในงานเลี้ยงของเราค่ะเราได้ยกงานช้างกรีนปาร์ตี้มาไว้ที่นี่เลยนะคะ
นะคะของรางวัลของเราค่ะ รางวัลใหญ่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอนะคะ วันนี้เรามีมาแจกกันให้อย่างคับคั่งกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ค่ะเรายังมีกระเป๋าล้อรากเดินทางของเอ่อเครื่องดื่มตาช้างแจกให้ด้วย นอกจากนี้นะคะ เรายังมีในส่วนของตู้แช่ด้วยค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะคูปองขาวนะคะสำหรับร้านค้าปลีกค่ะเราก็มีจับแจกรางวัลในวันนี้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำนะคะแล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์สกู๊ปปี้ไอด้วยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้ให้คูปองของเราอย่าลืมค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะของรางวัลของเราจะต้องติดไม้ติดมือลูกค้ากลับไปอย่างแน่นอนอยากทราบจังเลยนะว่าวันนี้ใครจะได้เป็นสกู๊ปปี้ไอขี่กลับบ้านน้องหมวยคะ
ใช่ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแทนเหลือเกินนะคะ
ใช่แล้วค่ะและตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะมาทำการเปิดพิธีนะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานค่ะผู้จัดการภาคการตลาดที่หนึ่งคุณธนพัฒน์พิพิธปีชาค่ะและทีมผู้บริหารภาคการตลาดที่หนึ่งขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ
ก็พวกเราขอสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับ ผมผมชื่อธนพัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อมง มงแบบแมวอะครับ <laughs> เกิดว่า เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เมื่อตอนต้นปีมาจากอีสานนะครับ อยู่แถวอุดรขอนแก่น แล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี่เป็นครั้งแรกในภาคหนึ่งนะครับ ก็งาน เลี้ยงทรัพย์นะครับ ประจำปีจากสมัยก่อนที่เราจัดปีละครั้งนะครับ มารวมกันหมดเลย ตอนนี้ก็แบ่งเป็นศูนย์ เราอยากเชิญทรัพย์มาให้เยอะมากที่สุดนะครับ เท่าที่จะมากได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ก็จัดที่ปากน้ำ ยี่สิบเก้า ก็จัดที่ของนนทปทุมที่ศูนย์ราชการ แล้วก็อันนี้ของกรุงเทพนะครับ กรุงเทพฝั่งธน อันนี้เป็นงานสุดท้ายนะครับ ก็ เรียกว่าสนุกสนานของรางวัลเต็มไม้เต็มมือ หลักๆก็ งานก็คือเราอยากจะเลี้ยงขอบคุณคู่ค้าของเรานะครับ ที่ช่วยผลักดันสินค้าในเครือของเราทั้งหมดด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำทีมงานทั้งหมด ของของพวกเราจะได้รู้จักมักคุ้นหน้าตาแล้วก็เรียกใช้งานกันได้นะครับ หน้าใสๆอยู่ข้างๆผมนะครับ นี่ผู้จัดการภาคอำนาจนะครับ เป็นผู้จัดการภาคสุราของภาคหนึ่งของเรานะครับ ต่อมาขวามือนี่ ผู้จัดการชาตรีนะครับโมเป็น ผู้ช่วยภาค on-trade นะครับดูแลตลาดกลางคืนทั้งหมดนะครับตลาดกลางคืนในภาคเราเกือบ หนึ่งหมื่น ร้านค้าต่อมาก็ผู้จัดการแสงเพชรหนึ่งนะครับหนึ่งนี่ดูแล ธุรกิจเบียร์ฝั่งจอมทองนะครับ ตัวใหญ่ๆเอาลูกบอลยัดท้องมาด้วยนี่ผู้จัดการบัฟนะครับบัฟกันนิดานะครับดูแลกรุงเทพชั้นใน อันนี้ท้องจะคลอดเลยนะครับ <laughs> ลุ้นไม่ให้คลอดบนเวทีเดี๋ยวคลอดก่อนสงกรานต์นะครับ ท่านต่อไปผู้จัดการหมูนะครับผู้จัดการหมูเป็นผู้จัดการเบียร์ในส่วนของหลักสี่นะครับผู้จัดการบาสผู้จัดการสุราห้วยขวางบางนานะครับผู้จัดการมนชัยเป็นผู้จัดการสุราในส่วนของฝั่งจอมทองอันนี้พี่น้ำฝนผู้จัดการยงยศนะครับผู้จัดการธุรกิจเบียร์ฝั่งสมุทรปราการครับผู้จัดการหยองอันนี้ทีมงาน on-trade นะครับของผู้ช่วยภาคชาตรีดูแลกรุงเทพชั้นใน ผู้จัดการสุวิมล นะครับผู้จัดการโออันนี้มาจากสกลนครนะครับเพิ่งมาร่วมกับเราดูแลธุรกิจเบียร์ของจังหวัดนนทบุรี ผู้จัดการ ออสนะครับดูแลตลาดกลางคืนนะครับฝั่งหลักสี่ผู้จัดการโจดูแลตลาดกลางคืนสมุทรปราการจอมทอง สุขสันต์ครับผู้จัดการสุขสันต์มิสเตอร์แฮปปี้เป็นผู้จัดการเบียร์สดของภาคเราอันนี้ผมบอกไว้ก่อนผู้จัดการเบียร์สดเนี่ยดูแล หน่วยงานเบียร์สดตามร้านค้าแล้วก็ไปออกงานฟังก์ชันงานบุญงานบวชงานแต่งงานอะไรนี่สั่งเบียร์สองถังนี่ไปถึงที่เลยนะครับ ไปถึงที่ติดต่อทีมงานของเราที่ดูแลพวกท่านบอกว่าอยากได้เบียร์สดนี่เราบริการนะครับต่อมาผู้จัดการชนินครับดูแลสุรานะครับในส่วนของหลักสี่ ผู้จัดการอ้วนนะครับธีรวิทย์คนนี้มาจากเชียงใหม่ มาเป็นผู้จัดการเบียร์อยู่ที่ปทุมธานีและสุดท้ายก็ผู้จัดการวันลบครับทีมงานอีเวนต์ เรามีทีมงานอีเวนต์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทำคอนเสิร์ตทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะโต๊ะเก้าอี้เต็นท์ ซื้อผลิตภัณฑ์เราไปใช้ในงานงาน ขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานงานบวชขอมานะครับล่วงหน้าทีมอีเวนต์บริการได้ถึงที่นะครับโดยเฉพาะท่านเอเย่นซับเอเย่นใครจะมีงานขอให้นึกถึงพวกเราก่อนเลยเราพร้อมไปบริการท่าน
One two three go. Hey hey. Woo. ไม่ว่าเจอสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้องจบแค่นั้ นที่ก่อนเคยรักเคยผูกพันถึงมาวันนี้มันเป็นเพียงคนแค่แค่รู้จัก วันนี้มีสุขใจแต่ต่อไปสักวันคงวุ่นวาย อีกครั้ง จึงทำให้ฉันได้มั่นใจทุกสิ่งเปลี่ยนผันสักเท่าไรฉันจะก้าวเดินต่อไปอย่าลืมเรื่องราวที่ผ่านที่เคยได้เจ็บช้ำยังมีเรื่องราวที่ดีที่เราได้จดจำเก็บคืนและวันที่ผ่านที่เคยได้ปวดร้าวยังมีเรื่องราวที่ดีที่รอให้จดจำ ชาดาดาดา ดาดา ชิริบิบา ชิริบิบาบาบา ทุกอย่างไว้ตื่นให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน
ค่ะ
เรียนเชิญผู้โชคดีเลยค่ะ
เรียนเชิญขึ้นมาได้เลยค่ะนะคะเรามาทำการถ่ายภาพนะคะรับมอบนะคะเป็นตู้แช่ค่ะจากเครื่องดื่มตาช้างของเรานะคะเขตจอมทองค่ะกล้องพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำการถ่ายภาพนะคะว่านี่ลูกค้าทั้งสี่ท่านของเขตจอมทองค่ะได้รับรางวัลเป็นตู้แช่จากเครื่องดื่มตาช้างของเรานะคะเบียร์ช้างของเราขายดีมีกำไรก้าวไปด้วยกันก้าวไปให้ไกลกับไทยเบฟนั่นเองโชคดีของเขตพระนครหนึ่งนะคะที่ได้รางวัลเป็นตู้แช่จากเครื่องดื่มตาช้างของเราไปนะคะบอกเลยว่า เบียร์ช้างนะคะขายดีมีกำไรอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญค่ะลูกค้าท่านใดนะคะอยากจะนะคะให้เครื่องดื่มตาช้างของเราค่ะไปนะคะช่วยงานไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชงานเลี้ยงใดๆนะคะก็สามารถติดต่อนะคะทีมงานของเราได้เลยค่ะลูกค้าผู้โชคดีนะคะสำหรับโซนเขตพระนครสองค่ะขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายภาพร่วมกันอยู่นะคะแต่ว่ารอบหน้าค่ะแน่นอนค่ะรางวัล Big Surprise ของเรานะคะเป็นมอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอนะคะทั้งสามโซนไม่ว่าจะเป็นจอมทองค่ะพระนครหนึ่งรวมไปถึงพระนครสองนะคะวันนี้เราจะได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านกันอย่างแน่นอนค่ะ
Is that a thing that I will say? Because you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole stop is stay for the while. 'Cause you're amazing, just the way you are. Her nails, her lips, I could kiss the other if she left me. Her love, her love, she hated, but I think is so sexy. And she's so beautiful. And always thinking love me.
You got to start feeling so low. When I decided quickly, yeah, it is to disco down to shake down the show. Yeah, well, I'm dancing and singing, I move it to the groove and just when I'm hit me, somebody turn around and shout up, play that funky music, right, boy. Hey, play that funky music, right? Play that funky music, right, boy. Lay down the boogie and play that funky music till you die. Oh, till you die. Oh, yeah. Till you die. I try to understand this. I to the devil of all the mind. How could it be so foolish? How could I? To not to see the one one behind. I still to keep on fighting.
เรียนเชิญเลยนะคะ ผู้โชคดีทั้ง สาม โซนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเขตจอมทองค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะ
พระนครหนึ่งนะคะ รวมไปถึงพระนครสอง เชิญได้เลยทุกส่วนทุกอันนะคะ
ค่ะ
เราขออนุญาตเก็บภาษีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
Hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you and me. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight.